ข้างหน้าผมนะเป็นหนึ่งสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่มากเลยไปดูกัน เนี่ยครับสถานีรถไฟฟ้าสถานีรามคำแหง ซึ่งสถานีนี้อยู่ติดกับถนนรามคำแหงนะอยู่หน้ามอรามนั่นเองซึ่งเขาสร้างเสร็จแล้วนะเหลือแต่การเดินรถนั่นเอง สถานีนี้พิเศษตรงไหนก็ตรงพื้นที่กว้างขวางตรงหน้าทางเข้ามอรามเนี่ยครับเป็นพื้นที่ของรถไฟฟ้าทั้งหมดเลยครับผมนี่ เขาปรับภูมิทัศน์นะครับปูพื้นแบบนี้ไม่ยากขึ้นเลยนะ เป็นลานกว้างเลยครับผมเนี่ย สองฝั่งทางขึ้นลงนะ เนี่ยแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ด้วยนะผม เพื่อเป็นพื้นที่สีเขียวนะเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียว เนี่ยใหญ่โตเลยเนี่ย นี่คือทางขึ้นลงนะถ้าเปิดใช้นี่คึกคักแน่เพราะอยู่หน้า มหาลัยรามคำแหงนั่นเองจะมีผู้ใช้ บริการเยอะมากนะผมเพราะอะไรเหรอครับเพราะว่า เด็กมอรามมาจากทั่วสารทิศนะครับเมื่อ ถือว่ามาจากภาคใต้นะ อาจจะ ลงรถไฟฟ้ามาที่ศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็ต่อมาที่นี่ก็ได้นะผม หรือมาหมอชิดก็ขึ้นรถไฟฟ้าลงปุ๊บปุ๊บมาลงหน้ารามได้เลยนะ ซึ่ง รถไฟฟ้าสายสีส้มนี้เชื่อมกับอะไรหรอ ก็เชื่อมกับหลายสายเลยนะสายสีชมพูที่มีนบุรีสายสีเหลืองที่แยกลำสาลีและก็เชื่อมกับรถไฟฟ้าใต้ดินที่ศูนย์วัฒนธรรมนั่นเองนะครับผม และรถไฟฟ้าใต้ดินก็เชื่อมอีกหลายที่เลยครับผมเนี่ย และตรงนี้ก็เป็นโซนที่คอยนั่งพักผ่อนนะ ดูที่เขาทำศาลาสวยปะเหมือนดอกเห็ดเลยเนาะ ซึ่งก็มีคนมานั่งแล้วล่ะ และตรงนี้ก็คือ ที่ที่ เอกลักษณ์ของมอรามนะครับเป็นอนุสาวรีย์หน้า หน้าสถาบันรามคำแหงนั่นเองนน ป้ายรามคำแหงครับผม รามคำแหงให้ทาง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เยอะเลยยืนอยู่ดู นนมีหน้าที่มาโบกเยอะเลย เอ๋ อ่าตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ ตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เขาจะจับผมหรือเปล่าเนี่ยอยู่หน้ามอรามครับเนี่ย ตรงนี้ ตรงโน้นแล้วก็ตรงโน้นก็เป็นฝั่งทางขึ้นลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางเชื่อมเข้ามอรามนะรถที่จะไปมอรามก็ไปทางนี้นะแล้วก็แยกนี้แยกนั้นนะผมแน่เข้าไปทางนี้เลยหรือออกทางโน้นก็จะมีคิวรถตู้อยู่นะ เนี่ยครับรามคำแหงวันนี้ เนี่ยไปทางเนี้ย เดี๋ยวรอให้เปิดก่อนเราค่อยมาดูเนาะ ตอนนี้ยังไม่เปิดต้องรอไม่รู้เมื่อไหร่จะเปิดต้องรออีกนานเท่าไหร่ข้างหน้าก็จะเป็นที่รอรถเมล์นะอยู่ข้างหน้าเลย เนี่ยมีศาลารอรถเมล์อยู่ เยอะเลยครับผม ไปสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย